ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K2M Kim Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอยากเป็นพยาบาลต้องทำยังไงใน EP ที่ 2 นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าอยากเป็นพยาบาลเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะจากคลิปแรกนะคะที่พูดถึงในเรื่องการเตรียมตัวการสอบนะคะ ว่าแต่ละรอบเนี่ยเขาจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ใน EP ที่ 2 เนี่ยพี่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะของการเรียนพยาบาล ซึ่งคิดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยที่อยากเรียนพยาบาลก็บางทีอาจจะมีการกังวลเกี่ยวกับพวกค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยของที่มศวนะคะ ก็จะอยู่ที่ 28,000 บาทต่อเทอมนะคะ ก็ อันนี้ก็สำหรับหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าเนี่ยก็เตรียมเงินไว้ได้นะคะ ในส่วนนี้แล้วก็ ใน เมื่อเราเข้าปี1เนี่ยจริงๆมันจะไม่ใช่แค่ 28,000ถ้วนนะคะเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมตอนพี่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะคะ ก็จะอยู่ที่10,000 บาทนะคะแล้วก็จะมีพวกในเรื่องของค่าชุด ซึ่งพอเราเข้ามาตอนแรกเนี่ยก็จะมีชุดนิสิตนะคะ มีรองเท้าเป็นรองเท้าพละนะคะ แล้วก็จะมี เป็นชุดพิธีการ ซึ่งชุดพิธีการนะคะ พี่ยังไม่เคยได้ถ่ายไว้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไว้จะถ่ายมาให้ดูนะคะ ว่าชุดพิธีการเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเป็นชุดนิสิตนะคะ แล้วก็จะเป็นกระโปรงสีเทาใส่กับรองเท้าคัชชูดำนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะมีชุดพละค่ะ อันนี้ก็คือในปี1นะคะ เราก็จะ มีประมาณ เท่านี้นะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ซึ่งค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของค่าหอพัก เพราะว่าเป็นนักเรียนพยาบาลเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องอยู่หอพักนะคะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นฝึกนะคะ หรือว่าเรียนเนี่ยบางทีก็กลับมาช่วงเย็นแล้ว แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับบ้านได้นะคะ นอกเสียจากว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้มหาลัยจริงๆค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ โดยคร่าวๆนะคะของ การเรียนพยาบาล แต่ว่าค่าเทอมเนี่ยน้องๆนะคะ สามารถกู้กยศได้ค่ะ ที่มหาลัยเขาก็จะเปิดให้กู้กยศหรือว่ากรอได้ค่ะ น้องๆก็ไม่จำเป็นต้องกังวลไปนะคะ ว่าถ้าหนูติดแล้วแล้วหนูจะเรียนได้ไหมเพราะว่าหนูค่าเทอมไม่พอ น้องสามารถกู้กยศได้ค่ะ เพราะว่าพี่ก็กู้เหมือนกันเพราะกู้กยศเนี่ยในปีแรกนะคะเขาก็จะ ปีแรกเนี่ยเขาจะให้เราทำงานก่อนให้เราตั้งตัวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะสามารถจ่ายเงินคืนของค่ากยศนะคะ ในปีที่ 2 ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายของการเรียนพยาบาลนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะพี่ก็จะมาพูดนะคะว่าใน 4 ปีเนี่ยเรามีการเรียนอะไรกันบ้างนะคะ พี่ก็จะพูดคร่าวๆให้ฟังนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยหรือว่าของพยาบาลมศวนะคะในชั้นปีแรกเนี่ยเขาก็จะเรียนเกี่ยวกับก็จะเป็นพวกพื้นฐานก่อนนะคะก็จะมีของวิชาของนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกวิชาคอมพิวเตอร์นะคะวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษการสื่อสารนะคะหรือว่าคณิตศาสตร์แต่ว่าน้องๆก็ไม่ต้องจะตกใจไปนะคะเพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย เขาก็ จะมีเป็นแบบการใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันค่ะก็จะง่ายๆนะคะเป็นเหมือนพวกของการเปรียบเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะซึ่งในส่วนนี้พี่คิดว่าตอนที่เราขึ้นวอร์ดเนี่ยเราก็ได้ใช้เหมือนกันนะคะในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยแล้วก็วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาอังกฤษนะคะเราก็อาจจะแบบมีการ advance เพิ่มมาจากม.6 นิดนึงนะคะเขาก็จะเป็นตอนสอบเนี่ยเขาก็จะเปิดคลิปให้ฟังนะคะ มันจริงๆมันไม่ใช่เป็นคลิปนะคะมันเป็นเปิดไฟล์เสียงเหมือนเปิดทางลำโพงแล้วก็ให้เราทำนะคะทำข้อสอบเนาะ ต่อมานะคะก็จะมีในเรื่องของพวกวิชาพละอย่างนี้ก็จะมีการเต้นลีลาศแล้วก็จะมีเรียนว่ายน้ำด้วยค่ะซึ่งปีพี่เนี่ยเป็นปีแรกนะคะที่ส่วนวิชาของพละเนี่ยที่เขาเพิ่มวิชาว่ายน้ำเข้ามาด้วยนะคะเราก็จะได้มีการไปว่ายน้ำก็จะมีครูสอนนะคะครูสอนมีรุ่นพี่ ก็จะเป็นพี่จากคณะพละนะคะที่อยู่ชั้นปีที่3หรือว่าปีที่4เนี่ยมาคุมสอนน้องๆนะคะ ตอนของพี่เรียนเนี่ยวิชาว่ายน้ำนะคะพี่ก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5เลยเพราะว่าตารางเรียนจริงๆอ่ะเขาอยู่ช่วงประมาณบ่าย 3บ่าย 4เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปช่วงนั้นน่ะแดดมันก็จะค่อนข้างร้อนเอาจริงๆพี่คิดว่ามันน่าจะร้อนมากเลยเพราะว่าที่มศวเนี่ยคือแบบแดดเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วอะค่ะอาจารย์เขาก็เลยให้เป็นช่วงเช้าดีกว่าอาจจะต้องตื่นเช้าสักหน่อยแต่ว่าเอาจริงๆเราก็แบบไม่อาจจะไม่อาบน้ำเพราะว่ายังไงเราก็ลงสระไปอยู่แล้วอย่างนี้ แล้วก็จะเรียนกันจนถึงช่วงประมาณ7 โมงถึง8 โมงนะคะพอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เตรียมไปเรียนวิชาต่อไปเนาะ อันนี้นะคะก็จะมีวิชาพละเนี่ยก็จะมีว่ายน้ำมีลีลาศนะคะของปีพี่พอต่อมานะคะในชั้นปีที่2เนี่ยปีแรกเราก็จะเรียนในวิชาของที่เป็นเข้าวิชาของคณะมากขึ้นก็จะมีการพยาบาลผู้ใหญ่นะคะการพยาบาลผู้สูงอายุการพยาบาลเด็กเนี่ย ในช่วงเทอมที่2นะคะน้องๆก็จะได้ขึ้นฝึกบนวอร์ดผู้ป่วยของจริงแล้วนะคะก็จะชุดที่ใส่นะคะก็จะเป็นเสื้อนะคะเป็นเสื้อสีขาวแต่ว่าปี2เนี่ยน้องก็ยังไม่ได้ใส่หมวกนะคะแต่ว่าได้ขึ้นฝึกบนหอผู้ป่วยจริงได้ฉีดยาได้ให้ยาผู้ป่วยได้ผสมยาผู้ป่วยจริงๆเลยนะคะ ต่อมานะคะในชั้นปีที่3เนี่ยเราก็จะเป็นพี่พยาบาลนะคะที่เข้าสู่วิชาชีพมากขึ้นเราก็จะเต็มตัวแล้วนะคะก็จะตอนขึ้นปี3เนี่ยเราก็จะเป็นชุดสีขาวเนาะก็จะมีหมวกนะคะก็คืออันนี้ก็คือเป็นพยาบาลเต็มตัวแล้วซึ่งความรับผิดชอบเราเนี่ยมันก็จะมามากด้วยกันนะคะเพราะว่ามีหมวกแล้วเนี่ยภาระที่มันเพิ่มมามันก็จะหนักตามมาด้วยนะคะ ในของปี3เนี่ยจริงๆนะคะใน1อาทิตย์นะคะ3วันแรกนะคะ3วันแรกนะคะของอาทิตย์เนี่ยเราก็จะได้ ได้ไปขึ้นฝึกบนวอร์ดผู้ป่วยจริงๆนะคะ ซึ่งในช่วงปี 2 เนี่ยมันอาจจะต่างกันนิดนึง เพราะว่าปี 2 เราอาจจะได้ทำหัตถการบางอย่างนะคะ เขาก็จะเน้นให้เราเนี่ยได้ทำหัตถการได้ แต่ว่าพอตอนปี 3 เนี่ยเราจะต้องดูผู้ป่วยนะคะ ดูแลผู้ป่วยเนี่ยแบบเต็มองค์รวมนะคะ ก็คือวันหนึงเนี่ย พยาบาลให้การพยาบาลอะไรเนี่ยเราก็ต้องจะสามารถดูแลได้นะคะ แล้วพอตกเย็นมาเนี่ยเราก็จะต้องได้ทำ care plan ด้วยนะคะ ซึ่ง care plan เนี่ยก็จะเป็นการพยาบาลนะคะ การวางแผนพยาบาลที่เราจะให้การพยาบาลเกี่ยวกับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็จะมีการทำ daily plan daily plan ก็คือการวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าเราจะทำอะไรกับเขาบ้าง ตั้งแต่ตอนเราขึ้นวอร์ดถึงเราลงวอร์ดเลยนะคะ ตอนขึ้นวอร์ดเนี่ยก็จะ ตอนปี 3 ก็จะขึ้นวอร์ดนะคะ อยู่ที่ตอน จริงๆตามเวลาเนี่ยก็จะเป็น 8 โมง แต่ว่าเราต้องขึ้นไปก่อนประมาณช่วง 7 โมงครึ่งนะคะ ก่อนล่วงเวลาเนี่ยประมาณ 30 นาทีเนาะ เพื่อที่เราจะได้ไปดูว่าพี่เขาทำอะไรกันบ้าง เราจะได้รับช่วงต่อได้นะคะ แล้วตอนลงวอร์ดเนี่ยก็จะอยู่ที่ช่วง 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะคะ บางทีถ้าเกิดว่าที่วอร์ดเนี่ยยุ่งๆหน่อยเราก็อาจจะลง 4 โมงครึ่งก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ พอขึ้นมาปี 4 แล้วเนี่ยเราก็จะเป็นพี่พยาบาลนะคะ แบบเต็มตัวนะคะ ก็คือเหมือนตอนนี้นะคะที่พี่กำลังเรียนอยู่ ในของปี 4 เนี่ยน้องๆนะคะ ก็จะได้มีการเรียน นะคะ แล้วก็มีการได้ฝึกนะคะ ก็จะมีการลงชุมชน ซึ่งอย่างที่คลิปก่อนหน้าที่พี่ให้ดูไปนะคะ การลงชุมชนเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นชุดสีฟ้าเนาะ แล้วก็จะไปลงชุมชนไปให้การพยาบาลนะคะ ก็เป็นเหมือนการพยาบาลแบบเชิงรุกเนาะ เพราะเราเข้าไปให้การดูแลเขาจนถึงตัวจนถึงที่บ้านนะคะ เราก็จะได้เห็นว่าการใช้ชีวิตเนี่ยการรับประทานอาหารของเขาแต่ละวันเนี่ยมันส่งผลต่ออาการของเขาอย่างไรนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการพยาบาลจิตเวช ซึ่งการพยาบาลจิตเวชเนี่ยตอนนี้นะคะ พี่ก็เรียนเป็นแบบยุคออนไลน์เนาะ ก็เป็นแบบ New Normal นะคะ นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการฝึก ซึ่งการฝึกอันนี้นะคะ พี่คิดว่าส่วนตัวเนี่ยพี่ชอบมากที่สุดเป็นการฝึก selective ซึ่งมัน จะคล้ายกับการทำงานของจริงนะคะ ก็จะได้ฝึกเป็น in charge นะคะ ประจำเวรนั้น แล้วเราก็จะได้ทำทุกอย่างเลยนะคะ ที่พี่พยาบาลเขาทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารหรือว่างานหัตถการด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ มาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็ ภายใน 4 ปีเนี่ยหลักๆนะคะ เราก็จะได้เรียนกันอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรนะคะ อยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ยังไงก่อนไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย